สวัสดีครับมาดูคำชะโนดกันครับ ไปตรวจคำชะโนดนะครับ
อ่ะตัดมือใช่ค่ะ
งวดที่แล้วหลุดเนาะ นี่ไม่มา สำหรับนี่ นะงวดที่แล้วนะ เข้านะนี่8อันนี้ไปล่างด้วย นะ งวดที่แล้ว ดูข้างหลังหน่อย นี่ วันนี้นาคราช เข้านะ83 12 เลขเด่นเขาเข้านะ นี่เข้า21เต็ง1เต็ง1เข้า มาดู ของวันนี้กัน นี่19 10 18 15 79ตอนนี้ก็เน้นนี่ นะ มาดูรวยรวย รวยรวยนี่ก็เข้าดีนะงวดนี้มี59แล้วก็05เซียนนิยม เทพทันใจ นี่เข้าทุกงวดครับ190เข้าทุกงวด มาดูข้างหลังหน่อยข้างหลัง นี่ มณีนคราช มณีนคราชแล้วก็ รากมะเดื่อ รากมะเดื่อให้โชค มาคู่ แทรก ถ้ำบาดาล พญานาค กี่เสียนเนี่ย7 เสียน ก็ยามเช้า อันนี้เอสชอบ5มากเลยนะ 53เนี่ย สามหน้านี่ เต็งหนึ่ง เต็งหนึ่งงวดที่แล้วเข้านะ แล้วเข้าก็งวดนี้ก็เน้นไปเลย นี่ 3113 3113แล้วก็33เรื่องมันจะมาตรงนี้
ใช่เรา
อันนี้63ชอบนะงวดนี้3กับ5เนี่ย ต้องมีมา1ตัว
ใช่
นี่ กับ56 57 55นี่เน้นได้เลยงวดนี้ ครับ นี่นะงวดที่แล้วจับคู่กันถูกนะนี่ งวดที่แล้วตรงๆ งวดที่แล้วคัดออกมาได้ หลักร้อยนี่ จับคู่เลยกับ ก็ตรงๆ
ใช่
แล้วก็โต๊ด
เล่นอะไรของแม่ไม่ได้เล่นก็เอาของ
ใช่ไหม
โอ้ เล่น
งวดที่แล้วเข้าเต็มๆงวดที่แล้วได้มาหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและ ติดตาม ให้นะ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ได้ครับ จะไม่ว่าครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ